สถานีโทรทัศน์สีกองทัพบกช่อง 7 บริษัท ทริปเปิ้ลทู จำกัด เสนอ เมื่อวานคุณดาวได้เครื่องคาราโอเกะไปฉิวเฉียดเลยครับคุณผู้ชม วันนี้ไม่ทราบว่าจะมีใครบ้าง ไปติดตามชมกันได้เลยครับ
โอเคสวัสดีครับ ต่อไปนี้นะตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับเวลา 11 โมงนะฮะอย่างนี้นะครับสนุกสนานก่อนทานข้าวเรามาพบกับรายการของเราครับร้องแลกไข่ รายการเราง่ายๆครับไม่ต้องแข่งขันกับใครเพียงแต่ว่าท่านมีสิ่งของที่อยากได้สมัครเข้ามาครับตู้บน44บนฝสายไหมกรุงเทพ10224มีของที่อยากได้มาร้องเพลงแลกไข่คณะกรรมการของเราจะเป็นคนที่กำหนดจำนวนไข่ให้ว่าเท่าไหร่วันนี้มาเช่นเดียวกันนะฮะคุณบอลนครน้องเฟิร์นและคุณสมจิตครับสวัสดีครับ เป็นไงล่ะคุณคนที่แล้วครับผมคุณดาวรปภ.ของเรา
คนที่แล้ว
เห็นไหมเขาก็ประสบความสำเร็จนะ
ใช่ผมว่าคราวหน้าต้องส่งลูกมาแน่เลยใช่
เธอส่งลูกเฮ้ยแต่ลูกเขาบอกเขาร้องลูกเขาร้องดี
ลูกเขา 10 ขวบอายุได้ไหมคะ
ฮะ
สามารถมาได้ไหม
ได้
10 ขวบได้
ได้
เด็กน้อยก็ได้2 เดือน 3 เดือนส่งมาเลย
มากันเลย
ถ้า 10 ขวบ ไม่ได้
ร้องเพลงไม่ได้
ถ้า 10 ขวบได้
ฮะ
คนบ้าเลยจะส่งเด็กวะ
เทปต่อไปเตรียมเจอแฟรงก์เฟิร์ต
แฟรงก์เฟิร์ตที่ว่าน้องชายเรา
น้องชายฮะน้องชายของเฟิร์นแฟรงก์เฟิร์ต
ใครอะใคร
ร้องเพลงได้เหรอ
ร้องเพลงได้
พูดให้ได้ก่อนไหมลูกน้องเราเนี่ย
เนอะ
คิดว่าจะแนะนำคนทางบ้านยังไงเวลาเข้ามา
รายการดีๆงี้มาเลยครับไม่ต้องเน้นนี่ขนาดเจ๊ดาวอ่ะเห็นไหมล่ะ
ได้
เจ๊ดาวเจ๊ดาวเรียกสนิทเลยเรียกสนิทเลยเจ๊ดาวครับ
เห็นไหมเจ๊ดาว เจ๊ดาวเห็นไหม หลอดคอยงั้นยังได้เลย
เอ้ยแต่เขาก็ร้อง
หลอดคอ
ถามจริงเจ๊ดาวร้องดีไหมดีเห็นไหมเห็นไหมฝั่งนี้เขายังบอกว่าดี
ดี
นี่หูหรือฝาเบียร์ บ้าหรือเปล่า
เพราะหรือเพี้ยนไม่เป็นไรแต่อยู่ที่การ
ฮะ
entertain และให้คนดูชอบแค่นี้เอง
แต่สุดท้ายเขาก็ผ่านไปนะเพราะนั้นเขียนสมัครเข้ามาในรายการของเราคณะกรรมการของเราก็จะประเมินมูลค่าของสินค้าออกมาเป็นจำนวนไข่
ได้
ครับ
ส่วนผู้ที่ให้ไข่ครับวันนี้50 ท่านครับ โอเควันนี้นะเช่นเคยเป็นนักร้องท่านใหม่แล้วชื่อคุณชัด
ค่ะ คุณชัด
ธีรพงษ์เรืองทอง เดี๋ยวไอ้น้องตำรวจปล่อยมาแล้วเหรอหรือว่าอะไร คือชัดใช่ไหม
ใช่ครับ
คือชัดเคยเบลอไหมเคยเบลอไหม
ไม่ต้องแอบ ไม่ต้องแอบ
กติกาของเรานะครับคุณมีสิ่งของที่อยากได้วันนี้มีนะ
มีครับ
มีสิ่งของที่อยากได้นะครับมาร้องเพลงแลกไข่จากคนทางบ้านของเรา50คนนี้นะฮะผ่านจำนวนให้ได้ที่คณะกรรมการเราขอนะถ้าผ่านถึงปั๊บเราได้ของไปกติกามีแค่นี้นะแต่ถ้าไม่ถึงเช่นคราวก่อนนี่เขาขอไป125ฟองถ้าไม่ถึงปั๊บ โดนปั้นจันนะ โอเคไหมนี่ปั้นจันเดี๋ยวสาธิตให้ดูเดี๋ยวสาธิตให้ดูพร้อมนะพร้อม เขาหันมาบอกกระซิบผมว่าอะไร
ว่า
พี่ครับผมกลับบ้านเลยได้ไหม ทำไมอ่ะ
สู้สิสู้
อย่าท้ออย่าท้ออย่าท้อ
ดูมันโหดร้ายมากเลย
โหดร้าย
ดูโหดร้าย
ดูโหดร้ายผมอยากจะบอกงี้ครับว่าถ้าน้องชัดนะสามารถทำได้ถึง150ฟองหมายความว่าเต็ม3เพลงเลยนะมีเงินรางวัลให้ 50,000 บาท
ถามชัดหน่อย ทำไมเขาไม่ใส่รองเท้ามา
รองเท้าไปไหนอ่ะ
เฮ้ยแนวเขาเปล่า
ก็เห็นมันเป็นห้องแอร์ครับ
อ้าว
เดี๋ยวก่อนนะเห็นเป็นห้องแอร์เลยถอดรองเท้าอย่างนี้เท้าเซ็นทรัลไม่แย่เลยเหรอเนี่ย
ไม่เห็นนะมันเป็น
กิ๊ก
เดี๋ยวก่อนคุณมีความรู้สึกว่าถ้าตรงไหนเป็นห้องแอร์ถอดรองเท้าเข้าไปเราเกรงใจเงี้ยเหรอ
ใช่ครับ
ก็เลยถอดรองเท้า
กลัว แต่สกปรกรายการเขาอะไรเงี้ยครับ
โอ้
ไม่ต้องไปกลัวสภาพนี้ยังมาได้เลย
อ๋อเหรอแล้ววันนี้เอารองเท้ามาเปล่าชัด
เอามาครับ
เอามาใช่ไหม
ไม่กล้าใส่มาครับ
เฮ้ยทำไมอ่ะ
โอ้ยก็
กลัวเปื้อนกลัวเปื้อน
จริงๆพ่อมาพ่อเจ้าคุณพ่อเจ้าคุณแม่บอกมาตั้งแต่เด็กแล้ว เขาบอกว่าคนเราหน้าตาจะเป็นยังไงกันแล้วแต่ว่าเรื่อง กลิ่นเท้ากับกลิ่นปากเนี่ยต้องสำคัญมากผมนี่ทุกงานจะต้องถ้าเป็นงานใหญ่ๆจะเป็นถุงเท้าใหม่ตลอดครับ
ถุงเท้าใหม่
งานใหญ่นะถ้างานใหญ่ถุงเท้าใหม่
แต่ก็ถือว่าโอเคเขาดูแลกลิ่นเท้ากลิ่นปากใช่ไหมกลิ่นเท้าเรารู้แล้วไม่มีป๋าพิสูจน์กลิ่นปากได้มีป่ะ
ถ้าบอลพูดขนาดนี้ พี่ต้องยอม
ดังๆที่เลย
ชัดเต็มๆเลยป้า
1 2 3 ชัดเลย
ไม่แต่
ไม่ต้องพี่ยังไม่อยากหายใจออก
มันเป็นไปได้ยังไง
พี่พามาให้ พี่พามาให้
เป็นไงบอล
พี่ฮุบของชัดเลยมาปล่อยให้เลยเป็นไง
ชัด
เห็นไหม
ไม่มีของชัดมีแต่เราล้วนๆเลย
ทำไมล่ะ
หอมมากนี่อม
สาบาน
ฮะ
สาบาน
ถ้าพูดความจริงมีปัญหาเรื่องค่าตัวหรือเปล่าล่ะ
ไม่มีไม่มี
ไม่มีโอ้โหเหม็น
บ้า
เอาระดับไหนไม่เชื่อหรอก
ไม่เชื่อลองดู
ไม่เชื่อหรอก
1 2 3 5นี่
ไอ้ชัดขอถุงเท้า
ไม่ใช่ถุงเท้า เอาถุงเท้าทำไมเรานี่กินปากเขา
เขาบอกว่าปากกับรองเท้าต้องไม่เหม็นนะ
ไม่เหม็นเฮ้ยน้องชัด
ครับ
เอาใส่ไหมรองเท้า
ใส่ก็ได้
ใส่เนาะใส่ก็ได้
ครับ ถ้าพี่อนุญาตผมก็ใส่
โอ้ย
เอาอนุญาตสิ เดี๋ยวแม่อีสองคนคนหน้าเนี่ยเฮ้ยสองคนหน้านี่ยิ้มนี่เหงือกมันยาวฟันกรามมันจะออกมาแล้วนะ
ชอบ
ชอบไหมชอบถุงเท้าไหมสเปคนั้นชอบไหม
บอกคำเดียวเลยว่า อย่าทำร้ายกันนะจ๊ะ
นี่ ทำไมอ่ะทำไมเขาจะทำร้ายทำไมจะทำร้ายกันนะจ๊ะคืออะไร
แค่เธอไม่หย่อนไข่ก็ทำร้ายหัวใจพี่แล้วจ้ะ
คุณชัดเล่นหยอดมุกเรียกไข่จากสาวๆคณะกรรมการขนาดนี้เดี๋ยวเรากลับมาดูกันครับว่าสาวๆจะใจร้ายกับคุณชัดหรือเปล่าสักครู่ครับ
สเปคนั้นชอบไหม
บอกคำเดียวเลยว่า อย่าทำร้ายกันนะจ๊ะ
ทำไมอ่ะทำไมเขาจะทำร้ายทำไมจะทำร้ายกันนะจ๊ะคืออะไร
แค่เธอไม่หย่อนไข่ก็ทำร้ายหัวใจพี่แล้วจ้ะ
อาทำอะไรที่ไหนยังไง
ก็ตอนนี้ก็ทำกระเป๋าหนังเป็นแบรนด์เล็กๆของตัวเองนะครับอยู่ที่จังหวัดสมุทรสงครามใช่
อยู่สมุทรสงคราม
handmade ครับ
ทำเอง
ใช่
ทำเองนะ
ทำเอง
คือไปหาซื้อตั้งแต่หาซื้อหนังเลยไหม
ใช่ครับตั้งแต่ออกแบบตัดเย็บทุกอย่าง
ลักษณะน่าจะวิ่งราวกระเป๋ามากกว่า
เขาเย็บหนัง
เย็บเลย
ทำเครื่องหนังคนทำเครื่องหนังว่างั้นเถอะทำอะไรบ้าง
ก็
กระเป๋า
กระเป๋า
ผู้หญิงไหม
ได้หมดครับผู้หญิง
ได้หมด
ตัดตามสั่งได้
นี่เลย
Made to order
ใช่ครับ
ถอดแว่นนี้ตาเขาสวยนะนี่
อยากเห็นตาเขาจังเลยอ่ะ
ไม่อยากถอดตากลัวเจ็บตาครับผม
ทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
เพราะว่า เจ็บสายตาเจ็บมามากนักเพราะความรักมันพุ่งเข้าตาครับผม
โอ้ยรอ
ไอ้น้องอยู่ตรงนี้ก่อนนะไปอ้วกตรงนั้นแป๊บ
คำคม
อยู่ศาลาคนเศร้าก็ได้เรา
ไอ้นี่คมตายจริง
ใช้ได้ใช้ได้
มึงมาผิดรายการแล้วของเพลง ชีวิตเศร้ามันไปออกนู่นพี่อ้อยพี่ชอตนู่น
ต้องอ้อนแม่ยกนิดนึง
อ้อนแม่ยก
อ้อนแม่ยก
อ้อนแม่ยกไม่บอกเราอะไรถอดสิเร็ว โอ้โห เพราะ ถอดแว่นปั๊บถอดแว่นปั๊บมีกระด้งกับสากนะกระหังชัดๆ
เป็นไง
เฮ้ยดีนะใช่ได้คนใต้เปล่าวะ
ใช่ครับใช่ครับ
คนใต้จังหวัดอะไรคนจังหวัดอะไร
นครศรีธรรมราชครับ
นครเนี่ยคนนครเนี่ย
ใช่
คนใต้
ใช่ครับ
คนใต้
เอาคนที่ได้
เฮ้ย
คนใต้
เป็นอะไรใต้
รถชนอะไร
เนี่ยเขาไป
เลย
น้องเราไป
เอาคนที่ได้อะคนที่ได้อะ
คนใต้
โอเค
อ้าว
รู้แล้วคนใต้
เดี๋ยวหลุดไปคำเดียวพอแล้วใช่ไหม
เสียเวลาใช่ครับป๋าครับ
คนใต้อะ
เอาคนที่ได้อะ
คนนคร
นครศรีธรรมราช
นครนายก
เล่นด้วย
เอาคนที่ได้อะ
คนใต้
โอเค
อยากเล่นด้วยอยากเล่น
คนที่ได้อะ
ผมคนอีสาน
ค่อย คนอีสานอะไรพันปี
มึงคนอีสานพูดใต้ทำไมเล่า
อยากมีเมียใต้
ทำเครื่องหนังอยู่แต่ก่อนทำอะไรฮะก่อนมาเป็นทำเครื่องหนัง
แต่ก่อนอยู่ก็เป็นเด็กวัดเริ่มแรกก็เป็นเด็กวัดมาก่อน
เป็นเด็กวัด
ผมก็เริ่มจากการส่งข้าวให้พระก่อนเลย
โอเคแล้วเป็นไปเป็นเด็กวัดเลยอ่ะ
แล้วก็ได้สนิทกับเจ้าวาดเขาก็เลยให้มาลอง test ครับ
ใช้คำว่าสนิทกับเจ้าอาวาส
ใช้ความสนิท
ส่งอาหารให้เจ้าอาวาส
จนสนิท
เสีย สนิทกับเจ้าอาวาสเรารู้ได้ไงว่าเราสนิทกับเจ้าอาวาส
ก็เขาลองชวนมาทาบทามมาให้ test
ทาบทาม
เจ้าอาวาสทาบทาม
ทาบทามให้ไปทำอะไร
ขับมอไซค์
อ๋อ
คืออะไร
ขับมอไซค์พาแกไปกิจนิมนต์อะไรเงี้ยครับ
เคยพาเจ้าวาดไปมีอุบัติเหตุไหม
มี
ไหม
จุดพีคที่ผมได้เลื่อนขั้น
โอ้โห
จุดพีค
จุดพีคด้วย
ได้เลื่อนขั้น
จุดพีคที่ได้เลื่อนขั้น
บ้านแกอยู่ในทุ่งนาครับวันนั้นแกไปเยี่ยมโยมแม่
อ๋อไปเยี่ยมแม่โอเคโอเคเจ้าว่าไปเยี่ยมแม่
ต้องขับผ่านคันนาแคบๆอะไรเงี้ยครับแต่ซึ่งเป็นหน้าฝน
โอ้ยหน้าฝนด้วยวิ่งคันนาทางดินด้วย
ใช่ผมอะถามท่านแล้ว
ครับ
ท่านบอกว่าสบายมากลองขับดูก่อน
นี่ หลวงพ่อบอกแล้ว
เชื่อมือเชื่อมือ
ก็พลาดพลั้งครับ แกก็รถก็คว่ำแกก็หงายท้องตี เท้าชี้ฟ้า
เท้าชี้ฟ้าเลยเราเลื่อนขั้นไงอ่ะเราเลื่อนขั้นไง
ก็หลังจากนั้นแกก็ไม่เคยนั่งมอเตอร์ไซค์เลยครับผมก็เปลี่ยนเป็นซื้อรถกระบะให้ขับแทน
นี่ไงนี่ไง แกก็ไม่นั่งมอเตอร์ไซค์แล้วแกซื้อรถกระบะให้ผมขับแทน
เลื่อนขั้น
อ้าววันนี้เดี๋ยวถามเรื่องสิ่งของที่อยากได้เลย
เป็นเครื่องมือตอก
ตอกอะไรตอกฝาโลง
ตอกหนัง
อ๋อตอกหนัง
กับ
อ๋อกระเป๋าหนังไง
ทำมาหากิน
กระเป๋าหนังไงเครื่องมือทำมาหากิน โอเคอุปกรณ์ทำเครื่องหนังนะฮะ
ครับผม
มูลค่า 18,000 บาทครับ หนังด้วยเหรอโอ
โอ้แผ่นใหญ่มากหนัง
้ แผ่นใหญ่นะหนังเนาะโอ้เอากี่ฟองดี
ถือว่าของแพงนะ
ถ้าเราเรียกได้30นะ 18,000 นะคุณ
สูงนะฮะ
ใช่ดิเยอะนะไอ้เขาก่อน
ขึ้น
16,000 ร้องเพี้ยนไปเพี้ยนมาเฮ้ยคนใครเป็นนักร้องไหม
อ่าฮะ
พอลองเคยร้องกันบ้างครับ
เคยร้องบ้างร้องที่ไหน
กรุงเทพด้วยแม่กลองด้วยอย่างเงี้ยครับ
ร้องสองที่เลยเหรอ นักร้องอาชีพเปล่าเนี่ย
เมื่อก่อน เป็นอาชีพที่ทำอยู่ทุกวันนี้ครับ
เรียกกี่ฟอง
ผม ร้องเพลงด้วยผมว่าถือว่าเป็นอาชีพเขาด้วยนะ27
27โอเคโอเค
ครับผม
ได้27บอล27 นะครับ
ร้องดีแน่แล้วคนใต้ด้วย
คุยกับใครอ่ะ
คน
คุยกับนี่แหละ
คุยผมทำไม
เขา
คุยกับผม
อ่ะคุยกับป๋าดิ
กำลังวิจารณ์อยู่
วิเคราะห์
ใช่ใช่ใช่
หน่วยก้านใช้ได้
เออเขา
อย่างนี้ต้องร้องเพราะ
ต้องชงดี
28
28เอาแล้วว่าไอ้นี่
เขาขอ 18,000
28
ขอ 18,000
ครับ ขอของ 18,000 เขาก่อน
เจ้า
16,000
ก็ก่อน 16,000 แต่วันนี้เขาขอ
เขาก่อน 16,000
18,000 ใส่ไปเลย28
โอ้โห
อ่ะเพื่ออุปกรณ์ทำมาหากินผมให้26แล้วกัน
อ๋อบวกลบคูณหาร109 109โอเคตอนนี้109ฟองเหลือผมคนหนึ่งใช่ไหม
ใช่
ผมเอา40ฟองไปเลย10ฟอง
เลยเขามีแค่30
ก็ผมเห็นหน้าเขาแล้วผมหมั่นไส้
ไอ้อ้อนวอนป๋าดิอ้อนวอนป๋าเขา โอ้โห จิตใจทำด้วยอะไร เขาไหวขนาดนี้ยังไปเตะเขาอีก
109เหรอ109ผมขอสัก โอเคได้27ฟอง
กลม
กลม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 ไปเท่าไหร่วะ136โอ้เอา135
โอเค
135
เอาก่อน125 คราวนี้เอา135
ใช่
ครับ
เขาต้องดูดีกว่าหน่อยหนึ่ง
ดูดีกว่า
เพราะว่าเขาขอของแพงกว่าหน่อยหนึ่ง
ใช่ครับ
ถูกไหม
โอ้เขาต้องมากกว่า40ทุกตาเลย
ถูก
ต้อง 40กว่าตลอดนะต้องชนะใจน้องๆให้ได้นะเครียดแล้วอ้าวชีวิตเห็นไหมพี่บอกแล้วแต่อย่าลืมว่าถ้าเราทำได้เต็มที่นะ150ฟองนะมี
นะ
50,000 นะอย่าลืมนะ135ฟองเดี๋ยวเราดูที่เพลงแรกก่อน
ครับผม
มาร้องเพลงอะไรเพลงแรก
มหาลัยวัวชนครับ
เฮ้ย
นี่ไงคนใต้ไง คนใต้ไงคนใต้ไงแต่มหาลัยวัวชนของวงภูเก็ต
ไอ้จะขับรถเลยทำไมเรา ขับมาก่อน
ทางมันปิด
โอ้โห
ทางมันปิด
ขอน้ำท่วม
ใช่พัทลุงอ่ะ
ไม่มีเลยนะแวะเก็บไปหมดเลย
มหาลัยวัวชนครับธีรพงษ์เรืองทองน้องชัดเชิญ
ไม่รู้จะทำหรือได้แค่ยบแล ข้าวแค่
แค่ร้องขึ้นเพลงยังเรียกเสียงกรี๊ดได้สนั่นขนาดนี้แต่จะได้ไข่เยอะเท่ากับเสียงกรี๊ดหรือเปล่าติดตามผลช่วงหน้าครับ
มหาลัยวัวชนครับธีรพงษ์เรืองทองน้องชัดเชิญ
ไม่รู้จะทำหรือได้แค่ยบแล ข้าวแค่ ก็ไม่กล้าตักเธอจากใจอยากให้รู้ว่าเวลาเห็นหน้าแล้วมันตื่นเต้นได้แต่มองแล้วเดินผ่านไป ไม่รู้ต่อใดได้บอกให้ฟังว่าใครคนหนึ่งชอบเธอจังแต่ภาพของฉันมันไม่น่ามองเป็นเด็กบ้านบ้านเป็นเด็กเลี้ยงวัวเนื้อตัวไม่ใสสะอาดไม่ได้ถือกระดาษมือที่เขียวตาเดียมหาลัยวัวชน เดินเช้าเดินตามยอนนจูวัวชนคนกับวัวน้องสาวคงไม่รู้ตัวว่าทำได้แกลวัวนั้นวันไหว เธอมองมาแต่ละทีทำพี่บาซีให้ก้มหน้าได้ไหว ก็มีแต่วัวที่เป็นเพื่อนรู้ใจอยากจะบอกใครแต่ใจไม่กล้า เราเด็กบ้านบ้านเราเด็กเลี้ยงวัวซากลัวเธอไม่สนใจเราเด็กบ้านบ้านคงไม่ซาไร ไม่ถูกใจมันเด็กขาดใหญ่ในลาดก็แค่เด็กบ้านบ้านที่ไม่เจียมตัวพอรู้เธอก็รักเธอแม้ใจก็แค่เด็กบ้านบ้านที่รักเธอมากกว่าใคร อยากบอกออกไปแต่ใจไม่กล้าก็เป็นแค่เด็กบ้านบ้าน
ลอยใจว่ะ
ลอยอะลอย
มีอะไรจะคอมเมนต์ไหม
อะไรนะฮะ
เกินคาดไหมเกินคาดไหม
สุดยอดไม่รู้จะคอมเมนต์อะไรไม่รู้จะบอกอะไรเทคนิค
ลอยจังหู
ตอนแรกนะคอมเขารอฟังเลยเหมือนคนที่แล้วไหมขึ้นมาดีพับเดี๋ยวเพี้ยน มีไหม
อันนี้ไม่มีคลื่นเลยไปตรงแนวเลย
โอ้โหสุดยอดอ่ะสุดยอดอ่ะเดี๋ยวถามเฟิร์นหน่อย
จ๋า
เห็นหน้าเขาก่อนร้องเพลง
ก็ถึงกับกุมกระเป๋าตังค์ไว้ เพราะกลัวเขาจะมาล้วง
พอร้องแล้วเป็นไง
เชิญมาล้วงพี่เลย
ได้นะ
อะไรนะ
ใช้ได้เลยว่างั้น
ถ้าได้อย่างนี้ไปเป็นแฟนนะพ่อหนูต้องภูมิใจในตัวหนูมากๆ
ถ้าหนูได้อย่างนี้เป็นแฟนพ่อจับเพ้นสีเป็นไก่ชนแน่ โอ้โหดูกระเดือก
กระเดือกแหลม
กระเดือกแหลมรุ่นนี้ตีดิ
กระเดือกเขาไม่ใช่เดือยไก่
ฟังแล้วเป็นไงพี่สมเจต
หล่อเลย เสียงเขามีพลังแล้วก็หล่อเลยฮะร้องมาหล่อเลยฮะ
มีสิทธิ์ว่าจะได้50ไหม
มีโอกาสนะ
สูง
สูง
มีเปอร์เซ็นต์สูง
อ้าวเดี๋ยวมาลุ้นกันนะฮะนอกจากจะลุ้นว่าได้ถึง135ฟองไหม มาลุ้นกันก่อนว่า50ฟองนี้จะเต็มไหม
ใช่
ถ้าเต็มมีสิทธิ์ไปถึง 50,000 นะ
ได้ลุ้นเลยแหละ
โอเคมาดูกันนะฮะพวกเราพร้อมนะพอใจไม่พอใจให้ไม่ให้พร้อมนะครับเชิญแจกไข่50 ฟองนะให้กันมาหมดแล้วพอใจไม่พอใจอันนี้แล้วแต่ผมบอกเลย135 ฟองเยอะไหม
เยอะค่ะ
เยอะนะตรงนี้นะมาลุ้นกันว่าจะได้สักกี่ฟองครับเพลงแรกมาขอชมนิดนึง โอ้โหใช้ได้เลย ใช้ได้
คะแนน
ใช้ได้อะไรฮะ
คะแนนเหรอ
คะแนนไง คะแนนดี โอเคมาดูกันครับคะแนนเพลงแรกมหาลัยวัวชนนะครับของคุณชัดธีรพงษ์เรืองทอง คือ50 คะแนนครับ ขอบคุณเชิญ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 ระวังตกระวัง โอเคเอาละตรงนี้
ครับผม
50 คะแนนนะฮะ50 คะแนนเพราะนั้นผมบอกเลยเพลง2เพลง3มีลุ้น เพลง2เพลง3มีลุ้นแล้วจากลักษณะของเขาถูกไหมเป็นนักร้องมาเพลงแรกมหาลัยวัวชนอาจจะเป็นทางของเขา
ใช่
คนใต้ร้องเพลงชาวใต้ถือว่ามีลุ้นนะฮะได้ไปแล้ว50เหลืออีก85
สบาย
85นี่ถ้าเพลงที่2นะได้อีก50เหลือ35
มีลุ้นด้วย
ของได้แน่เพราะนั้นเรามาลุ้นกันเลยว่าเขาจะได้ 50,000 บาทจากรายการเราหรือไม่วันนี้เวลาหมดแล้วครับพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ร้องแลกไข่ครับสวัสดีครับ